โอเค ตอนนี้เหลืออีก 2 วิ 1 วิ 0 มาแล้วครับ แอดมิน W ดูซิว่า Secret จะมาหรือเปล่านะ ใน patch นี้นะครับผม โอ้คูณ4 lucky ครับ คือในบ้านผมตอนเนี้ยคือโล่งมากนะ มีตัวทำเงินให้ผมคือจอบจอบจอบนะ อีกตัวหนึ่งผม AFK แล้วมันมาเฉยนะเวลากอตเนี่ยยืนอยู่เฉยๆมาเฉยเลย ดูซิวันนี้ secret จะมีสักกี่ตัวนะ ขออนุญาตวิ่งไปดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรให้ craft บ้าง โอ้โห ของโหด ไม่ไหวไม่ไหวต่อไปนะครับ คือ Halloween season จัดไป Sammy
Los Lucky Blocks.
อุ้ย lucky block แบบ3ตัว ไม่มีอะไรติดแล้วเนาะ
Los Lucky Blocks.
หยิบเลยแล้วกัน
Los Carqueritos. Los Carqueritos.
เกือบไม่ทันอู้ทำไม random เกิดตรงนี้อะดีครับวิ่งเกือบ อุ้ยน่ารักมาก โอเคผมได้มานะ สวยโลน อุ้ยน่ารักมากดูตัวดิ707 <laughs> ไม่ใช่700 750,000นะ โอเค อุ้ยเมื่อกี้มันเกือบไปอยู่นะโอ้ดีนะ ไปหยิบทัน ห่างตามันเห็นพอดี เฮ้ย มาเตโอ เมเตโอมาครับผม แล้วก็บิดเบี้ยว โอเค ยังไม่มีพวกซีคง secret อะไรมานะ
Los Lucky Blocks.
เออ นี่แหละ โอ้โห อย่าบอก โอเค โดนอยู่หนึ่งครับ อ๋อ ตัวนี้ โอ้ ผมไม่มีอ่ะ มันต้อง เอ้ย โอเค เสก แอดมิน Bubble Machine สวย โอ้นี่นี่นี่มาแล้วครับ โดนหนึ่งครับ ทาโก้ สวย ติด2อันแล้วครับ จอสั่น จะอ้วกว่ะ จะอ้วกจริงนะเนี่ย เออกระเด็น โอเค ติด3ครับ ปู ตีได้ไหมปู โอ้ยโอ้ยโอ้ยจอสั่น จะอ้วก เฮ้ย รถทาโก้มา จอบจอบจอบไอ้นี่ตัวหนึ่ง ได้หมา ไม่มีอ่ะ จอบจอบมีแกแมงสาบผมมี แต่ไม่เอาอ่ะ จอบจอบเป็นตัวให้เงินผม โอ้โห ดู อะไรไม่รู้เต็มฟ้าไปหมดเลยนะ เออ อะไรอ่ะ อุ้ย มาเพิ่ม โอเค สวย ไอ้กล่องนี้มันคือได้ตัวโรสใช่ปะเฮ้ย ไอ้นี่มาว่ะ เบลลอดก็อตติดยินหยางคูณโชค คูณ6แล้วนะ เอ้ย แมงมุมมา Sammy มา โอเค Sammy มานะครับผม มาตอนผมเอานี่ใส่ไปแล้วอุ้ย ติดยินหยางด้วย 2.4 ล้าน อยากได้มากกว่านี้ได้ปะถ้าติดอย่างอื่นน่าจะได้มากกว่านี้อุ้ย ทาโก้มาครับ มันซ้อนกันอะผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร โอ้โห และไอ้นี่ติด4อัน ไม่เป็นทาโก้ จะรั่ว lucky block ทั้งนั้นเลย แต่ไม่ติดอะไรเลย โอ้ ชีวิต ชีวิต แอดมินติด
Los Lucky Blocks.
ทอง อ่ะ อันนี้ diamond
Lucky Block. Lucky Block.
อะไรวะ ไม่รู้
La Cucaracha. Lucky Block.
อะไรลากูรกราชา ตัวอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้โอเคอุ้ยสวย โอเค โอเค เท่าไหร่แล้วอะ 4.9 ล้าน โอเค 6.8 ล้านแล้วครับ อุ้ย
La Cucaracha.
8 ล้านครับ 8.5 ล้าน เยอะสุดที่ผมเคยมีนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหาย ไปไหนวะ นี่ครับ เยอะสุดที่ผมเคยมีนะ 8.5 ล้านสุดโลน ตัวฟาร์มเงินผมมาละ Secret Lucky Block เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาดิ อย่าปล่อยช้าดิ ไอ้นี่จะหมดละ เฮ้ย ผมว่าทาโก้มา โอเค Lost Lucky Block ติดหนึ่งครับ โอเค ติดแมว ปูทิมเลยปู ไม่ทิมเหรอพี่น้องบ้าเออ ไป
Los Lucky Blocks.
สองอันก็กำลังดีนะโอ้ดูเอฟเฟกต์อย่างมั่วเลยตอนเนี้ย
Karker kar kur kur.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาครับไอเก้าอี้นะเนี่ย TC เขตไม่อยากจะติดอะไรหรอกเป็นกันซะอย่างเงี้ย เอาจริงนะ
Karker kar kur kur.
นี่ของเต็มแล้ววะ <laughs> ของผมเต็มแล้ววะเอาไงดีวะเนี่ย
Coco Fanto Elefant.
โกโกเลฟันโตเลฟันโตไม่เอานะ ปล่อยเลยตัวนี้ โอ้มันถึงหน้าจอผมจะอ้วกจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยู่อะไรกับแบบนี้ไม่ได้นะ ปวดหัว Lucky Block มาครับ secret ด้วยโอ้โหว้าวว้าวสุดยอดไปเลย ติดกัมมี่ต่อ หยุดสิ โอ้โหไม่หยุด ไม่น่ามีอะไรให้ละ
Lucky Block.
ไป Lucky Block นี่คุณผู้ชม บ้านผมมันจะเต็มแล้ววะผมว่าผมทิ้งตัวนี้ด้วย นี่ตัวนี้ ทิ้งตัวนี้ออก ขออนุญาตทิ้งทิปปี้ท็อปปี้ออกนะครับมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยสำคัญด้วยไง
Tralalelo tralala.
ตาราเรโรตาลาลาติด diamond
Espresso signora.
เอสเปรสโซซินโยรา โอ้โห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 กระเด็นไปไกลเกิน เฮ้ยกรุดกรุดกรุดตัวอะไรวะกรุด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 อะไรอ่ะอ๋อติดสองกรุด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 โอเคติด3อันครับ4จุดเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ S R Lost Bro ผมว่าเราเปิดไข่เลยดีกว่ามั้งไอ้เปิดไอ้เนี่ยพวก Lucky Block เนี่ยไม่ได้อะไรเราจะได้ทิ้งเลยนะครับง่อย
Job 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 sahur.
อุ้ยจบจบจบมาครับจบจบจบติดทองมาครับผม
Job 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 sahur.
มา2ตัวติดไป
Job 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 sahur. Job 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 sahur.
จบจบจบ2ตัวจะบ้า
Los Carqueritos.
โลกราโซริโตสตัวอะไรวะไหนอะโลกราโซริโตสเอาไปแล้วโอ้ไม่ทันแล้วมันมาเกิดตรงนี้อะ เฮ้ยมาแล้ว Lucky Block เห็นแล้วโอเคไม่ติดเลย <laughs> มาทาโก้ทาโก้อีกหนึ่งบ้านเต็มแล้วเอาไงดีวะเนี่ยชีวิตแล้วก็ทาโก้อ่ะอีกอันนึง Lucky Block แอดมินติดทองอันนี้แอดมินไม่มีอะไรเลยอ่ะเปิดก่อนแอดมิน Lucky Block มาสวยและไอ้นี่มาวัวดาวเสาร์มาชีวิตเดี๋ยวผมทำตัวเล็กด้วยนะวัวดาวเสาร์เนี่ยอ่ะทาโก้ไปก่อนอุ้ย secret 9 ล้านอู้วัวดาวเสาร์จะไปแล้วอุ้ยจบจบจบซะฮูวัวดาวเสาร์กูโอ้โหบ้านเต็มชิบหายแล้วชีวิตผมจะทำตัวเล็กไงเมื่อกี้อ่ะเปิดทาโก้ไปโอ้แล้วทาโก้เสือก secret ออกเฉยน้ำตาคลอเบ้าเลยอ่ะ
Pipito Pitaco.
โอเค รู้ตัว800,000น่ารักจัด
La cucaracha.
ลากูราชา
Lucky Blocks.
แล้วเมื่อไหร่จะแตกเนี่ย เรียบร้อยแห้งลากูตราชาโอ้ติดน้อยครับไม่เอาติดมากกว่านี้เอานะ แหม OG next week ซะด้วย
Los Lucky Blocks.
Los Lucky Block โอ้จอบนี่น่ารักมากเลยตัวเล็กดูดิอ่ะแอดมินสีทองเปิดได้ secret เฉย9ล้านแพงสุดที่ผมมีด้วย ไอ้ อ๋อเบลลอตโอเค Lucky Block มาอีกแล้วครับผมมา2กล่องซะด้วยมาเดินให้มันไปไกลๆก่อนนะครับตาลาเลลี่ตาอ่ะเปิดตัวธรรมดาไป secret มาในยุ่งเลยนะเนี่ยโอเคตัวนี้เอ้ยมาเตโอเท่าไหร่อะติดยินยางด้วยหยิบมาแล้วก็ เอาไปขาย มาเตโอไปหยิบของครับบ้าน Sammy ไปเอา Lucky Block ยินยางกันดีกว่านะครับทาโก้สวยนะอู้คุณ8 ลักสุดยอดเฮ้ยนี่มันทริปปี้ทรอปปี้นี่หว่าต้องเปิดแล้ววะอ่ะเปิดอันนี้ดูซิจะได้อะไร ถ้าได้ของไม่ดีจะได้ทิ้งเลย อุ้ยลอสตุงตุงว่ะลาสตาราลิตัสลอสทั้งสองอันมาเลยเว้ยอันนี้จักรยานผมอยากเก็บตัวเล็กๆอย่างเงี้ยโอ้ยน่ารักมากเลยอะดูดิน่ารักมากอันนี้อุ้ยนี่ติดเยอะเก็บไว้ก่อนเปิดอันไหนที่ไม่มีอะไรเลยอะอันนี้ก็ติดอยู่อันเดียวอะเปิดไปอู้ secret 5โอ้แต่มันไม่เท่าไหร่นะอุ้ย อู้75 ล้าน อันนี้เราได้ของดีป่ะผู้ชมอันนี้เราได้ผมได้ของดีไหม Lost Combination ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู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 ้ไม่ชี้อู้75 ล้านเลยเหรอกล่องเยอะมากเลยว่ะเปิดเลยดีกว่ามั้งอ่ะเปิดยินหยางกับทาโก้นี้ วายอ่ะเปิดอันนี้ ตัวอะไรวะเนี่ย shrimp ไอ้นี่อีกแก อ่ะขายทิ้งแล้วกันสักตัวหนึ่ง รู้สึกตอนนี้ยังดีใจกับที่ผมได้อยู่เลยไอ้75 ล้านอ่ะโอ้โห มันดีสุดไหมอันนี้มันรวมตัวเล็กไงผมชอบมากเลยไอ้กล่องนี้ผมรักเลยเปิดเลยแล้วกันอุ้ยจอบเอ้ยไม่ใช่ทุงอีกแล้วผมว่าเราเปิด
Tralalita tralala.
อุ้ยใจนี่ซะหน่อยทาราลิต้ามาเฉยได้เลย อู้3 ล้าน2 ล้าน3 ล้านเอาไปดิรออะไรอะ <laughs> อันเดียวนี่แหละมา1 2 3หวังว่าจะติด secret มานะ โอ้ไอ้นี่อีกแล้วแสดงว่าคลิปนี้นี่เราได้กำไรไหม303,000,000อันนี้เท่าไหร่นะ 8.5 ล้านและอันนี้ครับ75 ล้านติดอะไรไม่รู้สักอันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ของดีหรือเปล่านะติดอะไรไม่รู้75 ล้านเลย ทีละ75โอ้โห อันนี้เหลือฮะ1 นาที มา เราจะจบคลิปนี้ด้วยการ เปิด Secret นะครับ ก็พอแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันนี้เช่นกัน See you ครับผมเปิดเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา you know 1 2 3โอ้